You're my
ยิ่งศึกษาชีวิตนะคะทุกคน ยิ่งรู้เลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วอะเราควรใช้ชีวิตแบบที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ยิ่งศึกษายิ่งรู้เลยนะคะว่าจริงๆอะเราไม่ต้องซับซ้อนกับชีวิตเลยค่ะ แค่มองว่าเราถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะเป็นคนยังไง เราจะทำงานยังไง เราจะเป็นลูกแบบไหน เราจะเป็นคนรักแบบไหน ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เรามีเวลาเหลืออยู่ แล้วเราขอบคุณเวลาที่เราได้ตื่นมาว่า ขอบคุณนะที่ยังได้ตื่นมายังได้มีโอกาสใช้ชีวิตในอีกหนึ่งวัน แล้วเราก็ใช้ชีวิตในวันนั้นแบบที่เราคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เนี่ยค่ะเฟิร์นทำแบบนี้มาได้ประมาณสองเดือนแล้ว เราก็รู้สึกว่าความกลัวหายไป ความสุขมากขึ้น
You're my sweetest
ทุกคนคะ เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วมีความคิดขึ้นมาว่า โอ้ พูดง่ายจังเลย แล้วสำหรับคนที่มีลูกต้องดูแลล่ะ มีพ่อแม่ต้องดูแลล่ะ เข้าใจค่ะทุกคน เพราะว่าเฟิร์นก็เป็นแม่คนแล้ว แล้วเฟิร์นก็เป็นลูกเหมือนกัน เพราะว่าพ่อแม่เฟิร์นก็ยังมีชีวิตอยู่เลยค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราอะรับรู้แบบนี้อะเราก็จะเป็นพ่อแม่ที่ดี รับรู้แบบนี้เราก็จะเป็นลูกที่ดี เราจะมองเลยว่า แล้วถ้าวันนี้เราไป เราจะดูแลพ่อแม่เรายังไง เราจะเถียงเขาไหม เราจะใช้ชีวิตกับเขาให้คุ้มค่าไหม เนี่ยแหละค่ะทุกคน ลองดูนะคะ ลองดูนะ เพราะว่าสำหรับเราตอนนี้ก็